ที่พี่น้องรอคอย พบกับ ดำดงปรบมือต้อนรับน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
สวัสดีค่ะ เก่าไฟดำดงเฮ้อเอ้ยอยู่ในป่าเขาก็รู้เก่าไฟดำดงเฮ้อเอ้ยอยู่ในป่าที่ตามหาเนื้อคู่เยอะเยอะเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยใจคนใจ
เยี่ย
เราต้องหาเอ้ยคาดการ
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องหาเอ้ยคาดการเจ้าคนนั้นอยู่ไหนไอ้เยอะเยอะเอ้ยเอ้ยยังไม่จ้า
ว้าว
เอ้ย ดีเนี่ยมีพลังเลย เอ้ยเดี๋ยวหนูไปไปไหนก็รู้เองอะเดี๋ยวไปไหนก็รู้ทั้งนั้น
ตามหาพานทอง ระหว่างทางที่นางดำดง ตามหาเนื้อคู่ มาพบกับ นางเอ็นจี้เฮ้ย
อีนี่เขาหลุดมาจากศาลไหนเนี่ย
นุ่นนุ่นสารบ้านตะป๊อกนุ่น
รู้ดี คือจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากมาเจอผู้หญิงแล้วละกลางป่ากลางเขานี่แทนที่จะเจอผู้ชาย
ไม่ตายหรอก
คือหนูไม่ได้อยากมาเป็นกระเทยนะหนูว่าเคยมีเมียแล้วเมียมันทิ้งหนูไปเลยตรอมใจมาเป็นแบบนี้แต่พระองค์เทพสุประสิทธิ์ยังกลับใจได้เราก็ต้องกลับใจได้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนใจมาเป็นผู้ชายจีบอีนี่ดู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ เฮ้ย
เอ่อคุณครับ
ทำไมทำไมพี่ทำไม
เบาๆครับเดี๋ยวเจ้าอาวาสตื่นครับ เออคุณครับ มาเดินกลางป่ากลางเขาคนเดียวแบบนี้
โอ๊ย
คุณผู้หญิง
แล้วไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวปะเดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่นี่ไม่กลัว เพราะหนูมาประจำใช่ถูก
ออกมาประจำแล้วครับ ครับผมในเมื่อคุณมาประจำแล้ว คุณครับถ้าปวดเยี่ยวไปห้องน้ำครับ
ไม่ใช่พี่หนูเขิน
เอาเขินแล้วครับ
ใช่ถูก
เรามาเจอกันสองต่อสองในกลางป่ากลางเขาแบบนี้ แหมอีเวนดัดจริตจังอีหาจิต ไม่ไม่เป็นผู้ชายกูเป็นผู้ชายเออคุณครับ คุณมีสามีมีลูกยังครับ
ว้าย ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
พูดจริง
ถ้า ถ้าคุณพูดจริงเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ คุณคุณโชคดีแล้วที่มาเจอสุภาพบุรุษอย่างผม
ไม่เอาอะ
ผมเห็นข้างหลังคุณและอยากจะเห็นข้างหน้าเหลือเกิน
ไม่เอาอะ
เราคุยกันมาพักแล้ว
ไม่
กูยังไม่ได้จับมึงเลย เล่นตัวจังเลยอ๋อขอโทษครับผมตื่นเต้นไปหน่อยครับคุณ เราคุยมาพักนึงแล้ว
ไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้วหนูงอน
อย่างงอนได้เลยครับผมขอร้อง ผมคุยกับคุณมาพักแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้รู้จักชื่อคุณเลยคุณมีชื่ออะไรครับคุณดำดง ผมอยากจะรู้จักคุณครับ
อ๋อ ชื่ออันนั้นเนี่ยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออันนั้นเนี่ยค่ะ
อะไรครับ
ชื่ออันนั้นเนี่ยค่ะต้อง
อ๋อคุณชื่อดำดงเหรอเนี่ย
ใช่ถูกไง
ตื่นเต้นเหลือเกินผมมาเจอดาว ติ๊กต็อก ซะแล้ว
เอ๊ะ
ถ้าเกิดไม่เป็นการรังเกียจนะครับผมว่าเราหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ไม่เอาอะ
อย่าเล่นตัวเลยครับคุณ หันหน้ามาคุยกับผมได้ครับ ผมอยากรู้จักคุณจริงๆเชียว
ไม่เอาไม่
ครับ กูคันอะไรวะเนี่ย
ไอ้นั่นเริ่มคันแล้วครับ
เอาพี่จับมือ
อยู่ไม่ได้
แป๊บนึงครับคุณ
พี่
ครับ
ไอ้จับมืออะ
จับมือครับ โอ้ยมือสากมากนะครับคุณครับ
มือมึงหรือมือกู
ทำไมต้องขึ้นมึงขึ้นกูกับกูด้วยครับคุณ
ไม่ชอบอ่ะ
ผมหยอกครับ
เดี๋ยวหันไปให้มันเห็นหน้าแล้วไอ้คนนี้มันคันแน่เลยพี่คันไหมเนี่ย คันไหม
คุยกับกูหรือคุยกับคนดู ผมเอาอารมณ์คุณไม่ถูกครับ คุณคุยกับใครครับ
คันไหม
มึงถามใครอ่ะ คุณคุณ
ถามพี่
อ๋อถามพี่คันครับน่าจะเดินกลางป่ากลางเขามานาน
ไม่จริงอะ
จริงดิผมเดินมานานแล้ว
เอาอย่างนี้
เอาไงคุณจะเอาไงผมอ่ะ
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามหันไปพี่หอมแก้มน้องเอาไหม
หอมแก้มมันมันเด็กไปพี่ดูดปากเลยดีกว่า
โอ๊ย
คุณใจถึงหรือเปล่าล่ะ
โอ๊ย
เอาป่ะล่ะ
โอ๊ย
คุณจะคุณจะอามา
หนึ่ง
ครับ
อืมอืมอืมมันใช่มึงไง
ขยันช้อนขนกู หันหน้ามาเลยครับเดี๋ยวผมจูบคุณเอง
สอง
และแล้ว
ถูก
เอาแล้วครับ เอา